ประเทศลาวนั้นได้รับสมญานามว่าเป็นแบตเตอรี่แห่งอาเซียนนะครับเพราะว่ามีทรัพยากรน้ำที่อุดมสมบูรณ์จนสามารถส่งออกกระแสไฟฟ้าพลังน้ำไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้ล่าสุดนี้ครับรัฐบาลลาวตั้งเป้าต้องมีโรงไฟฟ้าพลังน้ำให้ได้100แห่งภายใน3ปีข้างหน้าครับ ปัจจุบันลาวมีโรงไฟฟ้าพลังน้ำรวม 46 แห่งครับมีกำลังการผลิต 6,444 เมกะวัตต์และมีผลผลิตกระแสไฟฟ้าประมาณปีละ 35,000 ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมง ขณะที่โรงไฟฟ้าพลังน้ำอีก 54 แห่งซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างทั่วประเทศมีกำหนดการแล้วเสร็จภายในปี 2563 ครับ โดยหากครบ 100 แห่งก็จะทำให้กำลังการผลิตไฟฟ้ารวมนั้นจะเพิ่มเป็น 28,000 เมกะวัตต์และมีผลผลิตไฟฟ้าประมาณ 77,000 ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปีครับ จากปริมาณไฟฟ้าที่ผลิตได้ทั้งหมดนะครับรัฐบาลลาวคาดว่าจะมีสัดส่วนเพื่อการส่งออกสูงถึง 85% ครับโดยปัจจุบันครับไทยคือประเทศผู้นำเข้าไฟฟ้าจากลาวมากที่สุดคิดเป็น 10,000 เมกะวัตต์ต่อปีครับตามมาด้วยเวียดนาม 5,000 เมกะวัตต์และกัมพูชานอกจากนี้ลาวยังมีแผนส่งออกไฟฟ้า 100 เมกะวัตต์ให้กับสิงคโปร์ผ่านระบบสายส่งของไทยและมาเลเซียและอีก 200 เมกะวัตต์ให้กับเมียนมาด้วยครับ ด้านกระทรวงพลังงานและเหมืองแร่ของลาวระบุนะครับว่าปัจจุบันครัวเรือนลาว 92% มีไฟฟ้าใช้และคาดว่าจะเพิ่มเป็น 95% ภายในปี 2563 ครับ